ต่อไปหลวงพ่อจะ อธิบายข้อถามของญาติโยม ว่า ถามหลวงพ่อว่าการบวช จูงคนตายได้บุญหรือไม่ เราไปบวชจูงคนตายเนี่ยแล้วมันจะเกิดบุญได้อย่างไร ก็เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของบุญนะ ตรงนี้พวกเราต้องเข้าใจว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของบุญไม่ใช่เป็นเรื่องของกุศลเลยนะไอ้ที่บวชจูงผีตายเนี่ยนะ เพราะคนมันหมดบุญแล้วคนมันตายแล้วแล้วเราจะไปจูงคนตายว่ามันเป็นบุญได้อย่างไร เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้ก็ให้พวกเราเนี่ยเก็บไปคิดกันนะว่าตายแล้วเราจะจูงกันไปสวรรค์จูงกันไปนิพพานได้อย่างไรเพราะมันตายเพราะมันดับเพราะมันสูญมันเป็นคนตาย มันสูญจากบุญไปแล้วไม่มีบุญแล้วเราจะไปนับว่าตัวนั้นมันเกิดบุญมีบุญได้อย่างไร ตรงนี้ก็ให้พวกเราเนี่ยกลับไปหวนคิดอีกแล้วนะไอ้ตัวที่ว่าตายแล้วเนี่ยตัวเนี้ยตัวตายเนี่ยนะจูงกันไป จูงคนตาย ได้บุญหรือไม่ที่ข้อเขาถามกันมาถามหลวงพ่อมาเนี่ย คือหลวงพ่อจะตอบให้พวกเราชัดเจนแล้วว่าตรงนี้ไม่ใช่บุญ ตรงนี้ไม่ใช่ตัวบุญตรงนี้มันตัวที่มันหมดบุญมันไม่มีบุญไม่ได้บุญไม่มีอะไร ตอบให้พวกเราชัดเจนว่ามันไม่มีอะไรตัวนี้นะ เราอย่าได้ไปบวชกันกระทำกันเช่นนั้นอีกต่อไป นะจูงผีตายว่ามันได้บุญเนี่ยตรงนี้มันไม่ได้บุญไม่มีบุญไม่มีอะไรหรอกนะคนตาย ตรงนั้นรถที่มันตายส่งของให้เราไม่ได้แล้ว รับบุญก็ไม่ได้ส่งบุญก็ไม่ได้มันไม่มีอะไรมันหมดมันตายเห็นไหม พระพุทธองค์ก็บอกพวกเราเลยว่าถ้าเราจะช่วยจูงพ่อแม่ไปสวรรค์ไปนิพพานเนี่ย เราก็จะต้องบวชนะ บางคนก็บวชได้ธรรมะได้คำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วทีนี้เราก็ ดึงบิดรมารดาของตนเข้าวัดเข้าวารู้จักกินรู้จักทานสอนให้รู้จักละสอนให้รู้จักวางสอนให้รู้จักคาย เนี่ย คายเนี่ยคายลาภยศสรรเสริญเนี่ยวางลาภยศสรรเสริญยินดีได้นี่แหละนะเขาจะไปสวรรค์เขาจะไปนิพพานเขาจะหาสวรรค์หานิพพานได้ก็คือว่าได้คำสอนพระศาสดามาสอนเอาพ่อมาสอนเอาแม่จูงพ่อแม่เข้าวัดวาอารามเนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันจูงได้นะตรงนี้ให้จูงบิดรมารดาจูงแบบนี้นั่น ไม่ใช่ว่าให้พวกเราไปจูงกันแบบนั้น นะ ถ้าเราบวชจูงแบบนั้นมันไม่เกิดประโยชน์อะไรมันไม่มีอะไรเพราะมันหมดบุญเพราะมันไม่มีบุญไปจูงก็ไปจูงผีตายเอาผีตายพาผีตายเขาบอกกันว่าเขาจะเอากันไปสวรรค์เอากันไปนิพพานจูงพ่อแม่ไปสวรรค์ไปนิพพาน แล้วมันจะจูงได้อย่างไรเพราะมันตายมันจึงจูงไม่ได้นั่นเองนะ ในคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านให้จูงคนเป็นไม่ใช่จูงคนตายสอนคนเป็นไม่ใช่สอนคนตายพาคนเป็นไปสวรรค์พาคนเป็นไปนิพพานมันจึงไปได้นั่นแหละนะ พระพุทธองค์จึงได้สอนพวกเรานี่เราจะไปนิพพานเราไปก่อนตายไม่ใช่ตายแล้วจะไปนิพพานจูงกันไปนิพพานจูงกันไปสวรรค์นะ สวรรค์มันมีอยู่ในปัจจุบันไม่ใช่ว่าตายแล้วเราจะไปสวรรค์กันนะเราคิดกันอย่างนั้นแหละนะคิดว่าตายแล้วเนี่ย ก็พากันไปสวรรค์พากันไปนิพพานได้เลยแหละเพราะมันตายเห็นไหมนั่น ไอ้ตัวนั้นนะมันคิดผิดมันหลงผิดมันพากันทำผิดกันอยู่อย่างนั้นนะโลกของเรามันจึงเดือดร้อนโลกของเรามันจึงวุ่นวายโลกของเราจึงเป็นแบบนี้มันถือผีคิดว่า ผีจะมาช่วยตนมันจะช่วยได้ยังไงผีมันตายเนี่ย พระพุทธองค์ก็บอกพวกเรานะว่าคนที่จะช่วยเราได้ก็คือคนเป็นไม่ใช่คนตาย ตัวตายแล้วมันช่วยเราไม่ได้แต่คนเป็นมันช่วยกันได้เห็นไหม นั่น พระพุทธองค์จึงไม่ให้พวกเราไปยึดผีที่มันตายนั่นแหละ ถ้ามันตายแล้วเราก็เอากันไปเผาทิ้งเท่านั้นแหละเราอย่าไปยึดว่ามันจะเป็นอย่างงู้นมันจะไปยึดว่ามันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยเราบวชจูงแล้วจะพา คนตายไปสวรรค์พาคนตายไปนิพพานมันไปกันไม่ได้ตรงนั้นแหละนะเราอย่าได้ไปคิดอย่าได้ไปทำกันอีกต่อไปเราจงคลายออกซะในตัวนั้นแหละนะ การยึดผิดการถือผิดของพวกเราทั้งหลายเนี่ยตรงนั้นต้องคลายมันซะ อย่าไปยึดอย่างนั้นอย่าไปถือกันอย่างนั้นนะ อย่าไปหลอกกันอย่างนั้นนะชาวบ้านชาวเมืองก็เราจะเดือดร้อนมันจะวุ่นวายอยู่อย่างเงี้ยอย่างที่พวกเราเห็นเนี่ยถ้ามันถือผิดถ้ามันไม่มีบุญแล้วโลกของเราจะเป็นอย่างไรบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรลูกหลานของเราต่อไปอนาคตจะเป็นอย่างไร เพราะพวกเราพากันไปถือผิดกันอย่างนี้นะ ได้บอกว่าจูงผีตายเนี่ยจะไปสวรรค์จะไปนิพพานกันเนี่ยจูงไปสวรรค์จูงไปนิพพานมันจูงกันไม่ได้หรอกนะ น่าเห็นไหม คำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยท่านสอนเนี่ยสอนให้อยู่ในสอนอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ ถ้าเขาจะไปสวรรค์ต้องไปในปัจจุบันนี่แหละถ้าเขาจะไปนิพพานต้องไปในปัจจุบันนี่แหละถ้าจะไป สำเร็จมรรคผลเป็นอรหันต์ก็เป็นได้ในปัจจุบันนี่แหละมันจึงสำเร็จได้นั่นเอง แต่ถ้าเราอย่าเพิ่งไปตายก่อนถ้าตายก่อนนะมันจะสำเร็จไปได้นั่นแหละมันจะไปได้อะไรนั่นแหละนะต้องรีบตักต้องรีบเอาต้อง รู้บุญรู้คุณรู้กุศลรู้คำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ารีบตักรีบเอาในปัจจุบันอย่าเพิ่งตายน่าเห็นไหม คำสอนของพระศาสดาสอนพวกเราเนี่ยท่านสอนแบบนั้นสอนว่าอย่าเพิ่งตาย เราจะหาสวรรค์ไม่ได้เราจะหานิพพานไม่ได้เราจะหามรรคหาผลไม่ได้นะ เราจะคลายไม่ได้นั่นเห็นไหมนั่น แต่ลูกที่จะจูงบิดรมารดาเนี่ย มันก็ได้หลายอย่าง อีกอย่างหนึ่งก็คือบวช ในเมื่อบวชเรียนกับครูบาอาจารย์แล้วได้วิชาอาคมดีแล้วทีนี้เราก็กลับมาสอนเอาบิดรมารดา พาบิดรมารดาเนี่ยเข้าวัดเข้าวาถึงศีลถึงธรรมถึงคำสอนของพระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้ารู้จักปลงรู้จักวางรู้จักการให้ทาน ไม่เสียดายทรัพย์สมบัติของเราเท่าที่มีก็ให้พ่อแม่รู้จักขายทรัพย์รู้จักขายสมบัติรู้จักทานนะให้ผู้อื่น อย่าไปเสียดายอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็แสดงเราก็แสดงได้ว่าลูกคนนั้นกตัญญูลูกคนนั้นรู้จักบุญรู้จักคุณลูกคนนั้นจะจูงพ่อจูงแม่ไปสวรรค์ไปนิพพานต้องจูงเช่นนั้นต้องเป็นเช่นนั้นให้พวกเราแลเห็นให้พวกเรามองเห็น นั่นแหละคือลูกมีกตัญญูช่วยบิดรมารดาจูงบิดรมารดาถึงสวรรค์ถึงนิพพานได้อยู่ในปัจจุบันนี้เท่านั้นเองเห็นไหม พวกเราเห็นต้องเห็นแบบนี้เนี่ยการที่ว่าบวชจูง คนตาย ได้บุญหรือไม่เนี่ยบวชจูงคนตายมันไม่ได้บุญ นะ แต่ถ้าเรายังพ่อแม่ยังไม่ตายเนี่ยถ้าเราบวชจูงเนี่ย ตัวเนี้ยจูงแบบนี้ จูงแบบที่ว่าเราไปเรียนวิชาอาคมกับพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนได้คำสอนพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็มาจูงพ่อจูงแม่เข้าวัดวาอารามฟังศีลฟังธรรมฟังคำสอน ของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าในตัวนี้จูงบิดรมารดาได้จริงนั่นเองนะ เอาละหลวงพ่อให้คำตอบ สั้นๆให้พวกเราพอมีคติ เท่านี้เองนะ